สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเราพามาดูเห็ดร่มกันนะ เราจะได้ไหมเอ่ย ดูเห็ดร่มกันนะ โอ้ เห็นแล้วนะหนึ่งดอก เห็นแล้วนะคะ เราได้แล้วหนึ่งดอกนะ เห็นแต่ไกลเลย ขับรถมาก็เห็นเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ อ่ะฮะ นี่ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ ฮัลโหลฮัลโหล เห็ดร่มนะ เห็ดร่มยังไม่บานเลย เนี่ย อร่อย อร่อย นะ เนาะ มาเก็บกันเลยนะ เพื่อนๆ เก็บกันเลยนะ นี่ เห็ดร่มนะคะ ดูกันนะ เห็ดร่มนะ ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงนะคะ วันนี้เราเอาถุงนี้มานะ ถุงนี้มาไม่ใหญ่หรอก เนาะ ใส่ถุงนะ เห็ดร่มนะคะ เห็ดร่ม นะ โอเคนะคะ โอเค ดูนี่ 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 เนาะได้แล้วหนึ่งดอก มีอีกนะ นู่น ตรงนู้นอีกสองดอกที่เห็นนะคะ ที่เห็นอีกนะ แต่จะให้พี่เขาเก็บนะ เราจะไม่ เพราะว่าเราเก็บได้เยอะแล้ว มันก่อนนะ ขอดูนะคะ ขอดูนะคะ นะ พี่ พี่ ตรงดิ่งไปเลย นะ สองดอก มันจะสะท้อนเลยนะคะ เราจะหาไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ในสวนหญ้าเนี่ยแหละ เนาะ เก็บเลยพี่ สองดอกน่ะ มีเยอะ ตรงนู้นนะเยอะ เดี๋ยวหนูเก็บเองนะ อันนี้แก่นะ เนี่ยนะแก่ เนี่ยนะแก่ ยังไม่บานเลยนะ
ไม่แก่ นี่ไม่แก่
อันไหนแก่อะ
ไม่แก่ มันก็ตูมๆ เธอเก็บเอาเลย
นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ ก็พี่เอาสิ พี่จะเอาตูมขนาดไหนอะ อันนั้นก็ตูม ได้อีกดอกแล้วนะ นี่ เห็ดร่มนะคะ เห็ดร่ม เนาะ เอาละ ได้แล้วนะ สองดอกจ้า เห็นลายๆ อีกดอกนะคะ มันจะสะท้อนนะ กับหญ้านะ กับพระอาทิตย์ เนาะ มันต้องค่อยๆ เดินดูอะค่ะ นะเพื่อนๆ ทุ่งหญ้าเยอะแยะเลย ดูนะ ตรงไหนเอ่ย เห็นอีกไหมจ๊ะ ได้ไหมพี่ เออ ถ้าเกิดนั่นเดี๋ยวเราก็เดินไปทางเนี้ย ไปอ้อมทางนู้นนะเยอะ หรอ อือหือ เอาละจ้า เจออีกแล้วนะ นี่ นี่ยังอ่อนๆ อยู่เลยนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เห็ดร่มนะคะ
เออ อย่างนี้ อย่างนี้ยังนิ่มอ่อนอยู่หรอก
อ่าฮะ เนาะ เห็นนะ โอเค ใส่ถุงค่ะ ใส่ถุง
โอ้ เธอเอารากมันไปด้วยเหรอ
เอาไปสิ หนูไปโปรยที่หญ้า ตรงสนามหญ้า
นี่ไปเอาพี่ไว้ให้มันโต
ไม่ มันเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก เพราะเชื้อมันมีที่นี่แล้ว ก็ไปโปรยสนามหญ้าหนูที่หลังบ้านหนูอะ โอ้ นี่แก่แล้ว โน่นทางโน้น น่า ดูสิมีอีกไหม มีอีกไหมคะ อีกดอกแล้วนะคะ นี่ยังไม่แก่นะ เอ้ย นี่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  ยังไม่แก่นะ ได้อีกแล้วนะคะ ได้อีกแล้วนะคะ เนาะดู เราดูสิมีอีกไหมทางเนี้ย ทางนี้มีอีกไหมคะ ทางนี้มีอีกไหมคะ ไม่เห็นแล้วนะ ไม่เห็นแล้วนะ อือฮะ บ่นจังเลย ปะ เออปะ ปะพี่ ตามพี่อ่ะ อือฮะ เนาะ ดูสิ ไม่มีแล้วเนาะ มา เพื่อนๆ เห็นแต่ไกลเลยนะคะ เห็นแต่ไกลเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมใครเห็นมั่ง เหรอ เอาเลยพี่ เอาเลยค่ะ หนูก็ได้อีกดอกนะ ดอกนี้นะ เอ้ย สวยเชีย สวยชนะเธอ ขอเด็ดไปกินหน่อยนะคะ นะ นะ อึบ นี่ งดงามตามเรื่องนะคะ นี่ นี่ งดงามตามเรื่องจ้า อือหือนะ เราได้ละไปเดินอีก เดินอีกเผื่อจะได้อีกนะจ๊ะ อือหือ เดินเดินเดิน สวยสวยค่ะ อันนี้นะ ตูมตูม เนาะ อันนี้คือ ตูมตูมนะจ๊ะ นี่ หักเลย หักเลย นี่ นะ หักเลย เราจะลากไปไหม โอ้ยไม่เอาดีกว่า เนาะ โอเคไป นะ ค่อยๆเดินนะ ตาดีได้ ตาร้ายเสียนะจ๊ะ จ้าพี่เอาเลย โอ้เยอะแยะเลยตรงนู้น ปะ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  เอาละโอ้โห พ่อแม่ลูก โอ้โห ดูสิ ดูสิ นี่
เก็บเอา
เห็นไหม นี่ อันนู้นอีกดอกนะคะ
<laughs>
นู้นอีกดอกนะ
เอาเก็บเอาเร็ว
ไม่เอาพี่เอาไปเถอะ
นายพี่ไม่เอา
ไม่เอาไปกิน
ให้เธอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะอู้
พี่ก็ได้เยอะแล้วนะสลัด เดี๋ยวไปเก็บข้างบนเต็มเยอะกว่านี้อีก ข้างบนมีแต่ตุ้ม
โอเคอ่ะเอาละ
ๆ
เนาะ
เธอไม่เห็นเลยตอนเข้ามา
ไม่เห็นทางนี้ เราไม่ได้เดินมาทางนี้โอ้ยนี่นะ
สวยๆนะ
เออ สวยๆนะเนี่ย
ใหญ่
นี่ นี่ นี่
แก
อ่ะฮะ
ตุ้มๆหวาน
เอ ออร่อยอร่อยนะจ๊ะ
มากๆเลยค่ะ
อือฮะนี่ มาใส่ถุงกัน
ใส่ถุงเลย
โอ้ ได้แล้วนะคะ เจอกลุ่มหนึ่งนะ นี่อ่อนๆเลยนะคะ เนี่ย แข็งเป๊กเลยอุ้ยอ่อน อ่อนมาก นี่ ยังอ่อนอยู่เลยโอ้โหโอ้เรามาได้กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะ ต้องรอฝนตกนี่ฝนไม่ตกวันหนึ่งนะคะ มาพี่มา
นี่เหรอ แล้วตัวอะไรเห็ดอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยลูกลูกสาระ
เห็ดเกือกม้า
เหรอ
เออ
เธอรู้จักเหรอ
รู้จักสิ อ่ะพี่เอาไปต้มยำนะ
เหรอ
อ่ะ อุ้ย
อ๋ออย่างนี้เหรอที่เธอมาเก็บวันนั้น
ใช่
อ๋อนี่เหรออันอ่อน
เนี่ย นี่
ตังเกะ
ฮะ เนาะ
โอ้
นี่ไปเก็บต้มยำได้หม้อหนึ่งนะ
โอเค
อ่ะฮะ นี่นี่ยังแข็งเป๊กอยู่เลย
เหรอ
เออ แข็งไหมล่ะ
แข็งอยู่
นี่
โอเคอยู่นะ
นี่ได้หม้อหนึ่งอะแกงมื้อหนึ่งก็ยังดีใช่ไหม
อืม
นี่เก็บสดๆเลยนะ เก็บสดๆเลยนะคะ
เออทำคลิปแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ นี่จะได้โหถ้าเกิดนั่นเนาะ นี่
อืม โอเค
อ่าฮะ
จบละ
อือฮึ
ในหม้อหนึ่ง
เออ ใช่ เดี๋ยวดูใต้สิ มีไหม
อันนั้นแก่แล้ว
แก่ละ
อันนั้น
เนี่ย
วันนั้น
อาทิตย์ที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่เมื่อก่อน2-3วันที่หนูมา
เออ
ตรงนู้นน่ะเป็นกระจุกเลย หนูไม่เก็บหนูมันยังอ่อนเล็ก ๆ แบบเนี้ย
ไม่เอาอ่ะเที่ยวก่อน
เนี่ย
อันนี้มันแก่แล้ว
หนูว่ามีคนเก็บแน่เลยพี่ มีคนลอยเก็บนะเนี่ย
แล้ว
เนี่ย เนี่ย ตรงนั้นน่ะเต็มเลยน่ะ
อ่าฮะ
อาทิตย์ก่อนนะหนูเห็นน่ะ
นี่มันแก่แล้วนะ
อืมอือฮึ
อันที่มันห้อยเนี่ยมันแก่แล้ว
อืม แก่ละ
เมื่อกี้ที่เราเก็บนะอ่อนน้องจ๋า
อ่าฮะ เนาะ
เออ
เดี๋ยวค่อย2 อาทิตย์มาดูใหม่หนูอะก่อนนู้นมีเปล่านู่นนู่นมีอีกพี่ อันนู้นมีอีก
แล้ว
เออ อ่ะ นี่ พี่มา มานี่ พาไปดูอันนู้น นี่ นั่นไง มีอีก ไปะ ดูอีกหน่อย
โอ้เพิ่งจะรู้จัก พี่ไม่เคยรู้จักนะเห็ดที่เธอว่า พี่เห็นมันอยู่นะบางที
ต้มไอไปแกงต้มยำเด้อ
เออ ต้มยำแก
อ่ะฮะ เอาละค่ะ เนาะ สิ้นสุดการเก็บเห็ดนะคะ เพราะไม่ได้เห็ดเลยเนาะ
มันแก่มีอยู่แต่มันแก่
มีคนเก็บไปแล้วนะ กลุ่มหนึ่งที่เราเห็น ครั้งก่อนนะคะ ครั้งก่อนเราเห็นนะ มีคนเก็บไปแล้วของเรา <laughs> ของเรา
ของเรา
<laughs>
โอ้ก็
นะ นี่ดูนะ ฮะ ดูนะคะ อือฮึ นะ นี่ป่าชุ่มชื้นนะ นะคะ นี่ นั้นซาร่าขอปิดคลิปนะคะ ซาร่าเยอรมันนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ bye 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 ค่ะ เนาะ bye bye นะคะ bye bye โอเค สวัสดีค่ะ